ก็วันนี้นะคะก็จะสอนว่าจะเอาคลิปนะคะ ใช้โปรแกรมของ iMovie ได้ยังไงนะคะ โปรแกรม iMovie ก็คือโปรแกรมนี้นะคะ โปรแกรมเนี่ยค่ะ iMovie อยู่ด้านบนเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเอามาตัดต่ออีกทีหนึ่งเนาะ ก็อย่างเงี้ยเปิดโปรแกรมมาถ้ากรณีอย่างเงี้ยเราจะมีเรามีไฟล์วิดีโออยู่แล้วเนาะค่ะ เราก็จะเลือกวิดีโอเอามาทำโปรแกรมตัดต่อนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเลือกเอา เอาอะไรดี โปรแกรมเยอะไปไหม ภาพเยอะไปไหม ก็เดี๋ยวเอาโปรแกรมที่เราก็เลือกเอาไว้นะคะ วิธีการใช้ก็เลือกเลยอย่างนี้นะคะ หนึ่ง จริงๆอ่ะไปต้องไปครั้งแรกต้องไปที่โปรเจกต์ก่อนนะคะ ก็ไปกดสร้างวิดีโอนะคะ มันจะสร้างได้สองอย่างก็คือถ้าเป็น trailer กับเป็น movie นะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็น trailer เนี่ยมันจะมีเหมือนเหมือน story มาจาก Mac อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น movie อย่างเดียวเนี่ย มันก็จะเอามาแบบว่าเหมือนเหมือนทำเอามาเลยนะคะ เราก็จะมีไฟล์ที่ว่าเขาก็ถ้าเกิดอันนี้กดแบบไม่มีไม่มีหัวเรื่องเรื่องข้ออย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเอามาเป็นสอง สาม อันนี้ก็เป็นเป็นงานไปเที่ยวมาอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เราก็เอามาสร้างวิดีโอนะคะ ก็ create กดไปข้างล่างเนี่ยค่ะ ที่เป็น create movie นะคะ สร้างมาเลยนะคะ ก็พอเสร็จเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็ชุดนี้ก็จะไม่มีความต่อเนื่องกัน แต่ว่าอย่างวิดีโออย่างเงี้ย ถ้าเราลองกด play ดูมันก็เล่นได้เลย แต่ว่ามันก็จะมีเสียง เสียงอะไรที่เราไม่พึงปรารถนาระหว่างทางนะคะ อันนี้ก็เป็นไฟล์เป็นถนนไอ Hollywood of Fame นะคะ ที่ไปเที่ยว ก็ก็เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะตัดต่อมัน อันนี้ก็ก็มันเป็นการถ่ายคลิปสั้นๆเนาะ ที่ยังไม่ไม่ได้มีการ อันนี้ก็ถ้าถ้าจะผูกเรื่องก็ผูกได้นะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการแนะนำว่า step ที่หนึ่งเนี่ย ถ้าอย่างอย่างเงี้ยเวลาเอาเข้ามาไว้นะคะ ก็ถ้ากรณีเราจะตัดเสียงของคลิปวิดีโอนี้คือเสียงเก่าของเขานะคะ ก็ไปตามรูปเลย ตัวนี้ก็ตัดออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะคะ ตัวนี้เวลาเราจะเอาฉากแบบ เฮ้ยแบบค่อยๆ pass แบบสวยๆ อย่างเงี้ยนะคะ pass หน่อยอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาตรงนี้เลย แล้วก็ส่วนไอ้ตัวนี้เราก็ตัดเสียงอีกเหมือนกันนะคะ จะมีบางฉากที่แบบโอเคถ้าถ้าเราไม่ต้องการ ถ้าเราไม่ต้องการให้อ่าฉากเนี้ย ฉากเพลงอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราแบบเอ้ยตัดตัดตรงระหว่างคลิปนี้อย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถจะเข้าไปลิงก์ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปตรงที่กรรไกรอยู่นะคะ พอกรรไกรอยู่ก็คือเป็นการ split เขาเรียกว่าเป็นการแบบว่าแบ่งแบ่งคลิปอะค่ะ แล้วก็กด split คลิปนะคะ แล้วก็จุดตรงไหนแล้วก็ตัดแล้วก็ delete เอาก็ได้นะคะ จุดที่เราไม่ต้องการนะคะ อันนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่แนะนำทำนะคะ ก็จะมี นอกจากตรงขั้นตอนที่ระหว่างกันแล้วเนี่ย ที่มันเปลี่ยนแบบเหมือนเหมือนเปลี่ยนฉากง่ายๆนะคะ ขั้นตอนระหว่างกันเนี่ย มันจะมีพวกแบบค่อยๆแบบ เหมือน feed ออก feed เข้า แล้วก็ มีอัดเสียงเข้าไปใหม่นะคะ อย่างตัวเนี้ยมันก็จะสามารถจะใส่รูปภาพได้นะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าอันนี้เราก็จะใส่เหมือน ท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ เอาไว้ให้แบบเหมือนกรณีแบบว่าบรรยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บรรยายที่ท่องเที่ยว บรรยายไปเที่ยวหรือ หรือเอาไว้ใช้กับงานของเพื่อนๆ คนไหนที่แบบ เฮ้ยอยากจะเขียนคำบรรยายใน ถ้าเป็นรูปภาพเขาจะไม่มีให้ตัดเสียงเห็นไหมคะ รูปภาพก็ก็จะไม่มีให้ตัดเสียง ก็คือเอามาผสานกันเนาะ แล้วก็อย่างตัวเนี้ยกดขึ้นเครื่องหมายบวกข้างบนนะคะ voice over เนี่ย ตัวนี้ก็ใส่ ใส่เสียงเราลงสมมุติว่าก็กด record อัดนะคะ เราก็จะแบบ นี่เป็นตัวอย่างของการไปเที่ยวที่ ถนน ใจกลางของฮอลลีวูดนะคะ ก็เป็น Hot Walk of Fame เนาะ มันก็จะมีเสียงอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็เสียงเนี่ยสามารถจะไล่กันได้ อันนี้ก็ก็พอเสร็จเนี่ย มันก็จะเป็นแบบเหมือนถ้าเราถ้าเราจะใส่แบบเหมือนเสียงคำบรรยายปกติ หรือว่าเป็น audio ปกติเนี่ย เราก็สามารถจะไปเลือกได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แบบไหนเราก็ use เอามาใส่ นะคะ แล้วก็กด done นะคะ done ก็ เราพอเสร็จเนี่ย เราก็ไปกดไฟล์ต่อว่าเป็น export ไป export จะเก็บมาเป็นไฟล์อะไร จะส่งเป็น ไลน์ ส่งเป็น Facebook หรือว่าจริงๆ ขอแนะนำว่าเซฟมาเป็นไฟล์วิดีโอก่อนเนาะ อยู่ข้างล่างที่เป็นตัดต่อเรียกว่าเซฟไฟล์วิดีโอ แล้วเราถึงจะเอาเข้าไป แล้วอันนี้ก็เขาก็จะมีให้เลือกว่าเป็น export file ว่า ความ ความชัดเจนจะอยู่ที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะ ยิ่งชัดมากมันก็จะเปลืองพื้นที่มากนะคะ แต่ว่าเอาไว้เหมือน create งานสั้นๆง่ายๆอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะ create ไปปุ๊บหนึ่ง ไฟล์ของวิดีโอตัวนี้มันก็จะอยู่ในเครื่องเรานะคะ ไฟล์ของวิดีโอในเครื่องเราก็จะไปอยู่ที่ อันนี้ก็จะเป็นอยู่โปรแกรมนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดกรณีเราอัปโหลดลงไฟล์ เราก็จะไปอัพที่ เราก็จะไปอัพที่ Facebook ของเราก็ได้นะคะ Facebook ของเราก็ตัวนี้เอาลงเอาลงไฟล์ไหนดี <laughs> เอาลงไหนดี เอาลงไหนดี อ่ะ อันนี้เดี๋ยวก็ลงให้ดูเนาะ ไฟล์ อันนี้จากเครื่องนะคะ ที่เราตัดต่อ จริงๆ อันนี้ก็ไม่ได้ตัดเยอะนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบเที่ยว แอล เอ ก็ อันนี้แบบไม่เป็นทางการนะคะ ก็จะจะโพสต์ไปลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็น Facebook ที่ไม่ค่อยได้ อัพมากเท่าไหร่นะคะ จะโพสต์เรื่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าไปดูงานไฟล์อื่นก็ก็จะมี เราก็จะลงไป พอลงไปเสร็จเนี่ย พอลงไปเสร็จเนี่ย ของ แป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นนะคะ จริงๆมันจะร้อยเรียงได้มากกว่านี้ แล้วก็เยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ เป็นการทำให้ดูว่า มันมันก็ลงได้เป็นบวกงานประกอบงานเนาะ อันนี้ก็ทำง่ายๆให้ดูนะคะว่า ว่าจริงๆอะซื้ออย่างเราซื้อมาอย่างเงี้ยเราก็ใช้ประโยชน์ให้มันคุ้มอะนะคะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองทำให้มันดีกว่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ